ขออาขา ตอตา ฟอ ทอฟอยา
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
รออาลา
อันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ชออาชา
ยอยอ
ยออายา ลออาลา ลอ
อ่าตรงนี้ก่อน
ลอ
เน่รออะไรตัวอะไรนี่
งองู
ฮะ
อ่านว่า
งอ
งอ งองูอ่าน
งออาไม่อ่านว่างองูงอ
งอ
อา
อางา
อีกครั้งหนึ่ง
งอ งู
ไม่อ่านงองูงออา
งอ อ งา
งออีกครั้งหนึ่ง งอ
งอ งา
งออาก็เลย
งอ
ลูกชี้ตรงหนังสือด้วยเลยเห็นไหมนี่งอสีแดงแดงนี่อางอ
งอ งออา
แลหนังสือแลหนังสือ
งอ อางา
เอ ออันนี้ยังไม่ที่จริงเขาต้องอ่านตรงนี้ก่อนอ่ะ
ตอ
ตัวอะไรนี่
ฟออาฝา
อ่าอันนี้
ดออา
ตัวอะไรตัวอะไร แลหนังสือแลหนังสือ
ดอ
นอ
นอ
แลหนังสือเลย
อา นอ
แต่งแลหนังสือ
นอนออานา
เอออีกคำหนึ่ง
ดอ
ไม่ต้องหันมาแลแม่ตัวแลนะเออ
อ ทอ ทออาทา
เยี่ยมขอบคุณครับ ครับอายาเก่ง